Setting โปรแกรมวิ่ง interval ง่ายๆ ผ่านหน้าจอนาฬิกาของ Garmin 955 ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาสอน Setting กันนะครับ ง่ายๆ มาเริ่มแรกนะครับ เรากดเข้าไปที่เมนูโปรแกรมวิ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปเลือก run เลยนะครับเรากด back ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่เมนูตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก Training นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ interval นะครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่ structure repeat ตรงนี้นะครับ เพื่อตั้งค่าโปรแกรมวิ่งนะครับแล้วก็กด edit ขวาบนนะครับ เลือก edit workout นะครับ โปรแกรม interval ของเรานะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือกเป็นระยะทาง หรือเป็นระยะเวลาก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่า open เนี่ยเราก็ค่อยกด lap เอาตอนที่เราวิ่งนะครับสมมุติว่าเราเลือกเป็น duration นะครับ เป็นระยะทางนะครับเลือกเป็นระยะทาง 400 เมตรนะครับอันนี้เราก็เลือกเป็น 400 เมตร confirm นะครับแล้วก็กด back ไปนะครับ ช่วงเวลาพักนะครับ เราก็จะเลือกเป็นระยะทางหรือเป็นระยะเวลานะครับ สมมุติในกรณีนี้เราเลือกเป็นระยะเวลานะครับ เป็น 1 นาทีนะครับ 1 นาทีถ้วน แล้วก็เลือกไปนะครับ โอเค กดตกลงนะครับ 1 นาทีนะครับสำหรับช่วงพักของเรานะครับ repeat นะครับ เราจะ repeat ทั้งหมดกี่รอบ สมมุติว่าเรา repeat 10 รอบแล้วกันนะครับเรากด confirm นะครับ warm up มีไหม ก็เลือกได้นะครับ on หรือ off นะครับ ก็ควรมีนะครับสำหรับ warm up ในกรณีที่เรามี warm up นะครับ เราก็วิ่งไปเลย อาจจะ 10 นาที หรือว่าเป็นระยะทาง 2 กิโลนะครับ หลังจากที่ warm up เรียบร้อยแล้วเราก็กด lap ตรงนี้นะครับ เพื่อจบ session warm up cool down นะครับ หลังจากที่เราเข้า session cool down แล้วก็วิ่ง cool down เสร็จแล้วนะครับ เราก็จบ session cool down ด้วยการกด pause นะครับ แล้วก็จบการวิ่งนะครับ เป็นการ setting ค่า interval ง่ายๆนะครับ บนหน้าจอนาฬิกาของเราเลย เรียกว่าสะดวกมากๆเลยสำหรับโปรแกรมวิ่ง interval ของเราเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ setting ไม่ยากนะครับกับการ setting โปรแกรม interval ของเรานะครับ ขอบคุณครับ